ยามแลงนะคะ พบกับดุษณีสปาชาแนลนะคะ มารดน้ำต้นไม้มงคลด้วยกันค่ะ ฟังเสียงพิณเสียงแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ลมแรงมากค่ะ เพื่อนๆที่ไหนลมแรงบ้างเอ่ย หนาวบ้างไหมคะ อ้าว ฟังเสียงพิณเสียงแคนไปด้วยกันนะคะ พร้อมกับรดน้ำต้นไม้นะคะ รดน้ำต้นไม้ยามแลงค่ะ เดี๋ยวต้องไปรดน้ำต้นกล้วยอีก ทักทายกันยามแลงค่ะเพื่อนๆ พร้อมกับอากาศเย็นๆนะคะ พร้อมทั้งเก็บ ฟ้าทลายโจรไว้ สองสามต้นค่ะ แพร่ไวค่ะ เอาไว้เยอะก็ไม่ได้มันแพร่ไวค่ะ ดูลมดินฟ้าอากาศ ทักทายกันยามแลงนะคะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พาชม รอบๆบ้านนะคะ ฟังเสียงเพลง เสียงพิณเสียงแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้องๆ ที่เข้ามาทักทายกันยามแลงนะคะ ตะวันก็กำลังจะเริ่มยอแสงนะคะ อบอุ่นไปด้วยกันนะคะ พร้อมกับลมเย็นๆนะคะ ยามแลงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะหน้าฟ้าใหม่ จะมาเปิดเสียงพิณเสียงแคนมวลๆให้ได้ฟังนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียงพิณเสียงแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ บ๊ายบายนะคะ เอาไว้เจอกันไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ